ผมชื่อพยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับสาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงคือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั้นน่ะนะคือเราเราเราต้องไปทางานกลางคืนด้วยครับกับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณบอกก็บอกว่าคุณเป็นโรคตับทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้อย่างคืนนี้คุณบอกเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสัี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอย,อยู่อยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพิธีแกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพิติกแนะนําเราก็เลยเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครั้งแรกที่ผมกินคือสีชมพูสีม่วงแล้วก็อิกาศผมกินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนจนเราเราเล่ในใจว่าอีผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้มันใช่จริงๆกับโลกนี้โลก,กักบที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับเราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเมียวไม่มีแรงเลยโลกตัวน,นี้เราล่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซมากๆเลยครับพอเราพอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้ปุ๊บร่างกายเรากลับมาแข็งแรงเรามีน้ำมีนวลมีสีมีสันขึ้นเลยคือตอนนี้ผมเชื่อร้านประเมนเลยว่าดีจริงๆ